สวัสดีค่ะสมาชิกเลขเด็ดมหามงคลทุกท่าน วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแอดมินจะมาให้แนวทางหวยฮานอยนะทุกๆคนนะ เลขเด็ดวันนี้ก็จะให้เป็นเลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะ ให้เลขสองตัววันนี้นะคะก็มี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดแปด ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอดมินมีเลขกันหลุดมาให้ทุกๆคนด้วย ก็อย่าลืมตามกันด้วยนะคะ เลขกันหลุดของเรานะ มีเลข หกสาม สองสาม หกสี่ และเลข สามเก้า ค่ะ ใครที่ตามแนวทางของช่องเลขเด็ดมหามงคลเอาไว้อยู่แล้วก็จะรู้นะคะว่าเข้าบ่อยมากเกือบทุกวันนะทุกๆคนนะ ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะทุกคน ยังไงซื้อเลขก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องเราเนี่ยมีไลฟ์ผลหวยฮานอยนะคะ จะเริ่มเวลาบ่ายสามของทุกๆวันนะคะทุกคนนะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามกันด้วย มีแนวทางหวยลาวนะคะ ลงเอาไว้ให้แล้วนะคะ สามารถดูได้เลยนะคุณพี่นะ